กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะชาวช่อง YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้า ค่ะ มา ตอนนี้ยายกรพาเพื่อนๆมาเดิน มาเดิน ลุยป่าหิมะอีกแล้ว คืนเมื่อคืนหิมะตกทั้งคืนค่ะ เราก็มาเดินแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยกัน สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆคลองน้ำข้างหน้านู้นคือคลองน้ำนะคะ แต่เขาเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจ้ะ ดู สุดยอดเลยเพื่อนๆ มาดู มาดู มาดูหน้าคนถ่าย นี่ค่ะ สุดยอดเลยเพื่อนๆดู นู่น สวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห ไป ลุยไปพร้อมกันความหนาวเย็นไม่ปราณีใครนะคะเพื่อนๆเราต้องระมัดระวัง ข้างบนโน้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ แต่ข้างหน้าเราจะเป็นห้วยและเป็นป่า นี่ สวยงามมาก อุ้ย สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ แต่ความหนาวเย็นก็ไม่ปราณีใครอะนะคะห้วยน้ำนี่ก่อนว่าลงบ่ได้ดอกค่ะ ลงบ่ได้เพราะว่าเขายังไม่แข็งตัวเต็มที่นะคะ เราจะลงไปไม่ได้ หรือว่าเขาแข็งตัวแล้วไปดูกันนะคะ แต่ก่อนมองไปด้านหน้านู้นนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่นะคะ เอา เอาของเล่นเด็กไปไว้กลางห้วยเลยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำยังลงไม่ได้ค่ะน้ำยังลงไม่ได้นะคะ ยังเป็นน้ำแข็ง ไม่ไม่ไม่แน่นนะคะ ไม่แน่นเล่นมาดูกับยายกรค่ะ นี่นี่ยายกรชอบเล่นกับหิมะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆยายกรชอบนะ นี่ สุดสวยเลย แต่เนี่ยแต่ไม่สมควรกินเพราะว่า หิมะมันสกปรกเพื่อนๆ สุดยอดเลยไหมคะที่รักจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องดู ดูทางที่จะขึ้นไปป่านู่นก็ สุดยอดมากค่ะ โอ้โหยไป ไป จากเพื่อนๆไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอสวยๆ โอ้โห แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับคลิปเดินกับหิมะแบบนี้ค่ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย